เราเพิ่งประชุมแจม First Solo in Macau เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกันกินต่อดีกว่า เพราะตอนนี้เวลาเพิ่งจะบ่ายโมงเอง ได้ข่าวว่ามีตลาดน่าสนใจชื่อว่าตลาดหัวตะเข้ก็อยู่ในกรุงเทพเรานี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปหาอะไรกินกัน แล้วก็พิเศษเลยคือผมจะไปหาของฝากให้แฟนๆที่มาเก๊าด้วยที่ผมบอกไว้ ซื้อทั้งตลาดเลยครับเจ๊เดี๋ยวสักหน่อยซื้อตลาดละ โอ้ อร่อย โอ้ อร่อย อร่อยจริง
สังเกตเวลาดูนะคะ ต้องดูระยะ 2 เมตรขึ้นไปจะสวยงามมากเป็นพิเศษ
มา เอ้ยมาแล้ว สวัสดีครับผมแจมรชตะนะฮะวันนี้ก็พามา รายการ <laughs> แจมไปทั่วนะครับ EP 1 แล้ว หลังจาก EP 0 ไปได้การตอบรับแบบดีมาก วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดหัวตะเข้ถ้าอยากรู้ว่าหัวตะเข้เป็นไง ลองแพนกล้องไปฝั่งนู้นนะอย่างนี้เลยฮะ นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปแบบไปดูว่าตลาดเป็นยังไงว่าที่นี่เป็นตลาดแบบ100 ปี มันเหมือนว่ามันเกิดแบบช่วงเพลิงไหม้ไปช่วงปี 41 มั้งแล้วก็แบบร้านเก่าๆอ่ะก็แบบหายไปด้วยไงครับเดี๋ยววันนี้มาหาของฝากไปให้แฟนๆที่มาเก๊าที่จะเป็นผู้โชคดีไว้มาดูกันว่าเราจะเอาอะไรไปให้ไปดีกว่า เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับคนก็เลยแบบน่าจะมากันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแม่ปกติวันไหนคนเยอะครับ เสาร์อาทิตย์ใครอยากมาวันคนเยอะๆก็มาวันเสาร์อาทิตย์แม่บอกผมนั่งบนรถได้ไหม นั่งบนรถแล้วก็แบบเป็น dolly อ๋อนี่เป็นข้าวมันไก่นี่ข้าวหมูแดง นี่อันนี้จะมีแบบงานศิลปะ สีน้ำ
อุ้ยสวย
เจ๊จะกินไหม
นี่หอยทอดเหรอ
หอยทอด
เจ้านี้เหรอ
นี่ไงเขาบอกเมื่อกี้ไม่ใช่เขาไหนหรอก เจ๊เป็นคนบอกว่า หอยทอดเด็ด
หอยทอดผัดไทยก็อร่อย
สั่งแล้วไม่สนใจอะไรแล้ว จะกินเลยเหรอ
กินเลยสิรออะไร
อ๋อกินเลยก็ได้
เอาอันนี้อะไร
เจ๊กินอะไรอ่ะ ผมเอาผัดไทยห่อไข่ครับ
คนนี้กินกุ้งไม่ได้
ไม่กุ้งอย่างนี้กินได้
อ๋อกินกุ้งแห้งได้
กุ้งใหญ่ๆกินไม่ได้กุ้งเนี้ยกินได้กุ้งแห้งอ่ะ
เรามาคอยดูกันนะคะว่า
แพ้หรือเปล่า
แพงหรือเปล่า
แพ้หรือเปล่าล่ะ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ไม่แพ้ เขาเรียกว่าผัดไทยแบบดั้งเดิม ดั้งเดิมดั้งเดิม โคตรชอบเลยแบบเนี้ยส่วนใหญ่ร้านอร่อยอร่อยจะมาอยู่แบบ สถานที่ประมาณนี้เป็นร้านแบบเขาเรียกว่าอะไรนะร้านดั้งเดิม ร้านดั้งเดิม แล้วบรรยากาศดีมากที่ผมแนะนำเลยนะถ้าสมมติแบบใครหยุดงานวันที่เขาทำงานกันอะ เหมือนแบบวันจันทร์วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อะคือที่นี่เขาเปิดทุกวันครับอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยขับออกมาแป๊บเดียวเอง แนะนำวิธีการมาอีกครั้งหนึ่งก็คือสำหรับใครอยากมาก็นั่ง Airport Link มาลงที่ลาดกระบังนะครับมันจะมีรถสองแถวอยู่ที่มาตลาดหัวตะเข้เลย ใช่มาง่ายๆ สบายๆเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน ไป
คุณแจมกินกาแฟเย็นใช่ไหม
ใช่
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
อย่ามาแย่งนะ
ไม่ยัง ไม่รู้ ซื้อทั้งตลาดแล้วครับเจ๊เดี๋ยวสักหน่อยซื้อตลาดละเมื่อกี้เห็นเรือก็จะเอาเรือ
จริงเหรอ
เออเรือ เอาทุกอย่าง
เข้าไหมเสียงเข้าไหม
มีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังเจ๊บอกว่าเจ๊โดนไม้หน้าสามบ่อยมากเลยผมว่าน่าจะเพราะเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้แหละ
เหตุการณ์อะไร
ไม่เมาก็กวนตีนได้ มาแล้วครับไข่ดาวมาแล้ว
ของฉันของฉัน
เจาะ เจาะ
แล้วจะตา
เจาะไข่แดง
เคยทำรายการอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
เขาต้องอินเสิร์ตก่อนว่าไข่สวยงาม
ไม่ นี่
โอ้โห
โอ้ 60 บาท60 บาทได้อย่างเยอะ
ถูกมาก เบิ้ลแล้วนะตอน
แม่บอกว่าให้กินตอนร้อนๆมันจะได้อร่อย
Okay.
อย่ารอให้มันเย็นนะ
นี่ก็ร้อนแล้วนะ
นี่ก็ร้อนอยู่เนี่ยอากาศนะ เด็ด อร่อย แบบ
หอยทอด
มันมีความเผ็ดๆอยู่ข้างในด้วย
เขาปรุงมาให้แล้วไง
ผมไม่เคยกินผัดไทยที่แบบมีรสชาติ
ไม่ใช่ช้อนจะเปื้อนดี
ในเส้นโอ้อร่อย อร่อยจริง
10 บาทนะอยู่ในกรุงเทพด้วยนะเยอะขนาดนี้
จริง
นี่คือกรุงเทพนะ
ลาดกระบังไง อยู่แบบเขตชานเมืองอะไรอะถั่วงอกเหรอ
กินอันนี้เป็นไหม ไอเนี่ย
เขาเรียกผักอะไรไม่รู้แต่กินอยู่กินกับผัดไทยอะผักแป้นผักแป้น
อะไรนะ
ผักแป้น
แถวบ้านเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ผมเรียกถูกไหมนะ
ผักแป้น
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันผักชีใบเลื่อยนี่หว่าคนละผักกัน
อร่อยนะ กันนี้กันนี้กันนี้เหมือนแถวบ้านอ่ะ
กินกันอย่างนี้เลยเหรอ
คือแบบนี้
ลุงแถวบ้านกินอย่างนี้
ลุงแถวบ้าน โอ้อร่อยโอ้อร่อยอร่อยจริง เด็ด
รู้จักเส้นจันทร์ไหม
เส้นแบนๆเหรอ
เส้นจันทร์กับเส้นมาไทยแตกต่างกันตรงไหน
ไม่รู้ แล้วทำไมต้องเรียกเส้นจันทร์
ฝากผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ
ทำไมเขาถึงเรียกเส้นจันทร์ บอกหน่อย อุ้ยทำไมมีมาเป็นแผ่นแบบนี้อร่อยน่าอร่อยยัง
เดี๋ยว insert ไหม
อินเสิร์ตไปก่อน
Insert เอา นั่น
เข้ามาเข้าไปอีกเข้าไปอีกเดี๋ยวโฟกัสให้เข้าไปอีกยกขึ้นอีกยกขึ้นสูง
นี่เนี่ย น่ากินมาก
นี่
โอ้ยน้ำจิ้มไหลละ
เอาแค่นี้แค่นี้
อันนี้ของ ดิฉันนะคะ
เดี๋ยวผมชิมให้
นั่นไง
เดี๋ยวพาไปดูริมน้ำ ถ้านึกภาพไม่ออกคือตลาดนี้จะอารมณ์คล้ายๆตอนฉากในคุณชายที่ผมถีบประตูเข้าไปแล้วประตูหลุดอะ
พี่ไหมช่วยด้วย ช่วยด้วย
คือเป็นบ้านแบบนั้นเลย ที่ถีบไปแล้วประตูหลุดทีละบานที่เป็นบานพับนะครับ เหมือนกันเลย เรามากัน7คนนะครับอาหารคือถูกมากแล้วก็ได้เยอะมาก
อ๋อ
ทอน80 บาทครับผมอยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่ครับแบบที่เนี่ย
ไหนอ่ะอันนี้100 กว่า ก็คุณป้าอย่างเงี้ยมัน73แล้วใช่ไหมแล้วรุ่น
73มาเหรอ
อ๋อแล้วรุ่นตีรุ่นไหนด้วย
อ๋อ100 กว่าปีแล้วเหรอครับ
เออ100 กว่าเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ขายดีๆนะครับ ที่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น street art อะคือจะมีศิลปินอะมีร้านที่เป็นแบบของศิลปินแล้วเขาเปิดให้เราไปวาดรูปกันได้ก็คือวาดในผ้าใบอะครับแล้วก็สามารถเอากลับไปได้ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปวาด1รูปแล้วก็ไปฝากแฟนๆที่มาเก๊า ซื้อสิซื้อสิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครคนนี้ใครอ่ะ
นึกเลยคราวนี้นึกนานนึกนานเลยชื่ออะไรวะ
สรพงษ์ไง
นี่
ใช่ไหมสรพงษ์
ใช่ครับ <laughs> โอ้จำชื่อจริงเลยด้วย ขายดีไหมครับ โอ้อ๋อไม่ขายดีด้วยโอ้โหมีมุกด้วย แม่บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวไม่ขายดี ขอบคุณครับ
ท่านสสลงพื้นที่นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านไอ้จอยสตูดิโอนะครับผมก็เป็นแบบ คือเป็น street หน่อยที่แบบวาดรูปมีวาดรูปกับผ้าใบอย่างเงี้ยครับก็ ใครแบบที่เป็นหัวศิลปะหน่อยหรือว่าใครแบบอยากมาผ่อนคลายวาดรูปริมแม่น้ำอะไรเงี้ยก็มาได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะวาดรูปไปฝากแฟนๆที่มาเก๊าด้วยตอนที่ไป fan meet แล้วก็ที่นี่มันมีกิมมิคอยู่อย่างหนึ่งคือเราสามารถไปเลือกเทปพวกนั้นอะไปเปิดที่วิทยุเครื่องเล่นเทปอยู่ข้างในได้ อันเนี้ย
รู้จักอะไรบ้าง ได้มั้ย
เอลวิสไง เอลวิส
นี่
ไหน
แถวบนรู้จักใคร
อ๋อแคทนี่ไง
นี่ฉันซื้ออัลบั้มนี้
แต่ก็น่าเก็บนะแบบเนี้ยแต่ก่อนน่ะที่บ้านน่ะผมก็จะมีเครื่องเล่นแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นแบบ
เทป
เทปแบบ อาไวพจน์อะ ปู่ฟังอะ
อย่างเงี้ย
ใหญ่กว่านี้อย่างนี้เลยใหญ่ๆเนี่ยผมอยากฟังบ้างหอบฟาง
ฟังอันนี้
อ่ะระหว่างนี้เลือกเฟรมถ่ายรูปให้หน่อย
เขาเป็นแบบอาจารย์ด้านการวาดรูปเขาบอกว่าเขาไปแข่งมาด้วย
เป็นแชมป์
เขาเป็นแชมป์วาดรูป
ได้รางวัล แชมป์วัดดุ
แชมป์
อะไรนะ
<laughs> อันดับแรกคือผมต้องสเก็ตภาพก่อนใช่ไหมพี่
เลือก ใช่ครับเราเลือกเฟรมก่อนว่าเราอยากได้สเกลประมาณไหน
ผมเอา24 คูณ 30ไปแล้ว
ครับผมแล้วก็สีก็เลือกใส่ตะกร้ามาใช้ที่โต๊ะได้เลย
สีใส่ตะกร้าอ๋อนี่ไง
ก็เริ่มจาก
อ๋อคือสีเราสามารถเลือกแล้วไปวางนู่นได้เลย
ใช่ครับ
ส
อาจจะเริ่มจากการร่างภาพก่อน
ี
การ drawing ก่อน
อันนี้ผมเอาไปแล้ว1อันแล้วพู่กันมันต้องใช้แบบไหนอะพี่
กันก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลย
เดี๋ยวทำตามเดี๋ยวทำตาม
เอาอันเล็กไปด้วย ไปคิดเส้น
ถ้าพื้นที่กว้างๆก็แนะนำเป็นแบบแปรงใหญ่ๆ
พวกท้องฟ้างี้เหรอพี่อันนี้
ครับผม หยิบไปเผื่อๆได้เลยครับ
ไปเผื่อๆได้ แล้วเวลาคนเต็มร้านมีแย่งมุกกันกันไหมครับ
ก็ต่อยกันดิ
มาก่อนก็ได้ก่อน
ต่อยกัน <laughs> เออนักเลงว่ะ
ใครต่อยชนะได้
นี่อันนี้ไปอันนี้ไปต่อไปก็เลือกสี
ไม่รูปอ่ะ
ก็วาด
จะวาดให้แฟนๆที่มาเก๊าอ่ะ
รอดูเอง ไม่บอก
อ๋อโอเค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 
ไม่บอก เออเผื่อวาดไม่ได้ได้เปลี่ยนรูปนี่ได้ละ
เอาชิบหาย
ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ไหมแต่ผมเอาไปก่อน
Okay.
พี่เขาบอกว่าเผื่อได้เผื่อได้ อันนี้ผมเอาไปหรือยังอ่ะสีนี้เอาไปละ โอเคเดี๋ยวอันนี้ แล้วต่อไปเป็นผ้ากันเปื้อนมาเลือกผ้ากันเปื้อนให้เจ๊
ลายไหน
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเลือกให้ อย่าตีกันอย่าตีกัน เอาเนี่ยเอาเนี่ยไป
เห็นไหมเฮ้ยลายดอกสวยกว่า
ไม่เอาอันนี้แหละอันนี้เหมือน
เอาเจเลือกให้แจมด้วย
เขาชอบสีน้ำตาลเขาชอบสีน้ำตาล
อันนี้ก็น้ำตาล
แต่ต้องมีสีสัน
มันไม่เหมือนกัน เอออ่ะ
เหมือนอันนี้เลยว่ะเหมือนที่ยาตัดชุดนอน เฮ้ยสวัสดีครับเชฟ
ชุดนี้มาตรฐานนะ
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว <laughs> ทำไมเหมือนผ้ากันเปื้อนเด็กน้อยอะ
ไม่เหมือนอันนี้เลยอ่ะเหมือนไอ
แล้วมันสั้นเติบมากเลยอะ
คนขายกล้วยทอดอ่ะอย่างนี้เลย
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะวาดรูปโบสถ์เซนต์ปอนนะครับที่
อันนี้อะไรอ่ะ
อยู่ที่มาเก๊าเคยไปเที่ยวมาแล้วสวยดีคราวนี้ได้กลับไปแฟนมีตอีกก็เลยว่าจะวาด
อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
เป็นของขวัญให้ผู้โชคดีที่นู่น
อันนี้ ของเมือง
ขั้นแรกในการวาดรูปแล้วต้องแบบ drawing ก่อนนะครับก็คือแบบลงเส้นบางๆก่อนแล้วค่อยแบบแต่บางคนเขาฝีมือเขาจะลงตรงนี้ไปเลยแต่ผมไม่ฝีมือ ผมไม่ค่อยถนัดสีน้ำผมถนัดสีไม้
อันนี้สีอะคริลิก
มันใส่น้ำไง พี่เขาบอกว่าให้ผสมน้ำนิดนึง จะระบายง่ายกว่า เคยวาดสีน้ำตอนสมัยเรียนป.ตรีครับมันเป็นวิชาแบบบังคับให้เรียนทัศนศิลป์ มีแต่คนคุยกันประกวดวาดรูป ได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
2 hours later.
โอเค เสร็จแล้ว นี่ โบสถ์เซนต์ปอนของเรา เอาดอกบัวมาดูหน่อยดิของเจ๊
มันเป็นดอกกุหลาบที่อยู่ตรงนี้เราขยายมาให้เห็น
คอมเมนต์มาว่าใครเห็นเป็นดอกบัวเลยดอกกุหลาบนี่อันนี้ตั้งใจวาดเลยจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ภาพนี้ไปที่ ในแฟนมีตที่มาเก๊าครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปฝาก คนเดียวเท่านั้นขอให้โชคดีผมไม่ได้วาดรูปแบบนี้มาประมาณ10 กว่าปีละเพิ่งกลับมาวาดก็ได้ประมาณนี้เป็นเวอร์ชันการ์ตูน
สังเกตเวลาดูนะคะ ต้องดูระยะ 2 เมตรขึ้นไปจะสวยงามมากเป็นพิเศษ
ต้องดูไกลๆครับดูอย่างนี้อย่างนี้
นั่นไงสวย
ตลาดเรายังไม่หมดตลาดหัวตะเข้ยังมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยเดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตลาดจะปิดแล้ว
แต่ตอนนี้ ตลาดจะปิดก่อนเราต้องรีบไปแล้ว ไป เฮ้ยมันมีนี่ไง นี่ไง
โอ๊กไอโอ๊ก
อันนี้
ทำได้หรือเปล่า
เอาได้ดิ
เอาไหมเอาไหม
เอาผมเอาอันนี้เป็นแมงสาบข้างในผมรู้ เฮ้ยนี่
อะไร
เหล็กไหล
แม่เหล็ก
ใช่เหล็กไหลเหล็กไหล อันนี้กระเทียมแต่กินไม่ได้นะฮะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่แบบก็คือตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบสี่แยกของน้ำอ่ะ ตรงเนี้ย แล้วก็ร้านนี้คือบรรยากาศดีมากมันอยู่ตรงหัวมุมพอดีที่เราต้องมานั่งร้านนี้คือเราจะรอเพื่อไป นั่งเรือกับแมว <laughs> ผมเห็นแล้วน่ารักดีจะเป็นแบบว่านั่งเรือไปแล้วก็จะมีแมวแบบไต่อยู่ตามขอบเรือ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเรือเราต้องพายเองนะแต่วันนี้ไม่เป็นไรเรามีฝีพาย เดี๋ยวเจ๊จะเป็นคนพายเรือเอง
ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้
เอาไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวเรือมัน เต็ม
จม <laughs> เรือมันจม เดี๋ยวไปรอดูน่าจะสนุกดีครับ ไปครับ แมวจะกระโดดมาเองเหรอพี่ อ๋อ อ่าฮะ มาแล้วอยู่ไป meeting ที่ไต้หวัน อ๋อโอเค ว้าว โอเค <laughs> thank you นะ ขอบคุณครับ มาอีกแล้วตัวนี้ชอบขี่คออ่ะ เหมียว เหมียว เหมียวเหมียว เฮ้ยเฮ้ยจะกระโดดจริงเหรอเฮ้ย เฮ้ยจะกระโดดจริงเหรอ ใจเย็น นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ โอ้แสงสวยมากเลยอะตรงเนี้ย นี่ครับใครมาก็มาล่องเรือได้ตรงนี้ จะมีพี่ๆเขาพายเรือให้เขาไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว ไปนู่นแล้ว เหมียวเหมียวเหมียว อยู่นี่ มีกี่ตัวพี่แมว
ทั้งหมดมี9ตัว
อันนี้คือเก็บมาเลี้ยงเหรอครับ
ใช่ครับจอน มาหมดเลย
เอ้าเหรอ
คือเราเอามาเลี้ยง แต่เข้ามาที่อื่นมาจากที่อื่น
ก็คือเดินเดินมาแบบตอนเด็กๆไม่มีบ้านอยู่งี้เหรอ กระโดดมานี่มา มานี่มา มาเร็ว มาเอ้ยมาแล้ว ไอ้ เฮ้ยตัวอยู่หลังผมชื่ออะไรอ่ะพี่
ชื่อส้มแป้นครับผม
ส้มแป้น ส้มแป้น
ตัวนี้เขาจะชอบขึ้นได
อ๋อ ส้มแป้น ขี่หลังทุกคน ผมยังไม่เคยเห็นลงไปเดินเลยนะอยู่ตั้งแต่เด็กใช่ไหมไม่กลัวน้ำกันเลย กินแล้วเขาเรียกว่านี่แมวน้ำของจริง โอ้ตั้งแต่เด็กเลย เนี่ยครับเขาเรียกว่าแมวน้ำ เนี่ยเห็นไหม กระโดดไปนู่นละ แมวน้ำแมวน้ำ โกโก้โกโก้มิว นี่ไง ป๊าป่ะ มีทุกตัวพี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่เก็บมาเลี้ยงหมดเลยนะ มาตั้งแต่เด็กเลย 2-3 เดือนเอาลงเรือแล้ว น้องก็เลยไม่กลัวน้ำกัน เฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไง โหล เป็นยังไงครับวันนี้ พี่ต้อย
ต้องหมวกแดง
วันนี้สนุกมากมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับจริงๆรอบๆกรุงเทพเราก็มีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็ไปตั้งแต่ไปเดินกินเสร็จไปวาดรูปแล้วก็รูปที่ผมวาดเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลให้กับผู้โชคดีใน Jam First Solo in Macau ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปมอบให้ถึงที่นู่นเลยสำหรับคนที่ไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากได้จริงๆนะ แล้วยังไม่มีบัตร ไปซื้อบัตรนะฮะตอนนี้ไปกดบัตรไปซื้อบัตรซะแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับ One Connection ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe หรือว่า กดแชร์ให้เพื่อนดูก็เข้าไปกดซะ
วิถียูทูบเบอร์วิถียูทูบเบอร์
แล้วก็ฝากด้วยนะครับกับรายการแจมไปทั่วนะฮะอยากให้มี EP ต่อๆไปหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้จากข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเถอะเจ๊อยู่แล้วไปเจอกันฮะเทปหน้าบ๊ายบายสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ลูกค้าเข้าได้ลูกค้า
แล้วทำอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง
ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ช่วงนี้ผมจะฟิตหุ่นอยู่เลยยังไงผม กินได้หมด ใช้ได้หมดด้วย แล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
นี่กินไอติมตามนิสัยไหม
เผือก ข้าวเผือกเหรอ
กันคนเข้ามากินด้วยไงคนกินเข้ามาเผือกนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยู่ดี
ก็จะบอกไงเผือกนะ
ไม่อันนี้ไอติม
อันนี้เผือกนะ
ไอติมเหรอแล้วมันจะไอติมเหรอ
เวลาแบบเอาช้อนแบบเข้ามาอย่างเงี้ยเผือกนะอะไรอย่างเงี้ย